ไปดูฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสี่สาววง BLACKPINK ค่ะต้องบอกว่าผ่านมามากกว่า 1 เดือนแล้วนะคะปล่อยเพลง How You Like That ออกมาตอนนี้ยอดวิวญี่ปุ่น 352 ล้านวิวแล้ว
เป็นหนึ่งในนั้นนะ
โอ้โหน้องนี่เป็นหลายหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ายอดวิวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดนะคะเตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมานะคะเดือนสิงหาคมนั่นเองหลายคนก็ลุ้นกันเพราะว่าทางต้นสังกัดเขาออกมาบอกแล้วว่ายังไงต้องมีคนมา
เออ <laughs> ครับ
featuring แน่นอนหนึ่งในนั้นก็เป็นสาว
อืม
Selena Gomez ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้รับการ confirm อย่างเป็นทางการนะคะสี่สาว BLACKPINK Girl Group สุดฮอตจากเกาหลีใต้ค่ะซึ่งมีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทยหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วน้องลิซ่านั่นเองนะคะเพิ่งจะปล่อยภาพ teaser แรกของซิงเกิลใหม่ถัดจากเพลง How You Like That ออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆค่ะพร้อมทิ้งปริศนาให้ขบคิดกันต่อนะคะว่าช่องล่างในภาพเนี่ยคือศิลปินคนไหนได้เพียงไม่กี่วันค่ะล่าสุดก็มีข่าวฮือฮาออกมาเพิ่มเติมอีกนะคะว่าซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยออกมาให้ฟังกันในเดือนสิงหาคมเพลงนี้นะคะสี่สาวได้ร่วมงานกับ Selena Gomez ดาราศิลปินสาวคนดังเด็กปั้นของค่ายดิสนีย์ค่ะรวมทั้งหลายคนเนี่ยยังจดจำเธอได้ดีนะคะจากการเป็นอดีตหวานใจรุ่นพี่ที่รักกันมานานหลายปีของจัสตินบีเบอร์ค่ะ
ประเด็นนี้นะครับทางต้นสังกัดของศิลปินมีแถลงครับว่าขอให้รอประกาศอย่างเป็นทางการจากค่ายครับที่จะตามมาหลังจากนี้